กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม ก็หยุดกันไปหนึ่งวันนะครับผมติดใจนะฮะเมื่อคืน ห้ารายการเรียกว่าเกือบหมดเลยนะหมดปิดไปสี่รายการนะครับ เอฟ ซี นะฮะวันนี้ก็มีแต่ของใหม่นะที่ยังไม่ได้ลงนะครับก็ เก็บสะสมมานะทั้งทั้งจากงานประกวดที่โลตัสรังสิตแล้วก็ ตลาดพระเครื่องบึงบ้านนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็ไม่ต้องลีลาอะไรกันเลยนะมาดูองค์แรกกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะองค์แรกอ่ะดูนี้ก่อนนะฮะ แหมชอบมากเลยนะฮะได้มาจากตลาดพระบ้านๆบึงบ้านนะ แกะออกจากกรอบนะตลับสแตนเลสนะอยู่ในคอเขาเลยเนี่ย นะฮะ ตกควายก็เป็นตกนะองค์นี้นะครับพระขุนแผนนะฮะเห็นแห้งเก่าดีนะ แล้วเนี่ยนะเนื้อเขาเขาบอกว่า ให้ดูว่าเนื้อเขาจะแน่นๆเป็นชั้นๆชั้นๆอย่างนี้นะนี่ เอฟ ซี ดู นะ ก็จำเข้ามานะครับผม ไม่รู้ดูไม่เป็นนะเก๊แท้เนี่ยดูไม่เป็นจริงๆนะครับ นี่ฮะ แน่นมากนะครับ พระคมด้วยนะครับคมลึกนะ มีคราบกู่คราบอะไรแล้วมีความเก่าอะนะฮะมีความเก่า นะครับเนี่ยดูกันแบบไม่ต้องกักเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่ แหมนะ ตกเป็นตกแล้วฮะวันนี้นะครับองค์นี้นะฮะ ชอบมากนะครับผม ไม่รู้เขาเล่นกันหลักอะไรนะขุนแผนพิมพ์นี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็คงจะ เป็นเป็นแสนนะประมาณนี้นะไม่ใช่หลักหมื่นแน่นอนนะครับ เอฟ ซี นะ เอาเป็นว่าผมเปิดแบบดูชอบซื้อใช่จ่ายจบเลยนะ เอาที่ชอบดูที่โอ้โหเนี่ยดูแขนนะ ลึกนะแล้วเด้งนะ ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะองค์นี้ผมขอเปิดที่ แปดพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะ ไม่มีประกันไม่การันตีกันนะครับผม นะฮะ เนี่ยราคาจริงๆแบบที่เขาเล่นหากันผมยังไม่รู้เลยเนี่ยนะครับเนี่ย แผนนะครับผมเก่าอะเขาดูเก่าดูธรรมชาติไม่ใช่แบบ แต่งอะไรอะนะครับเนี่ย แปดพันบาทนะตกไม่เป็นไรนะครับเราไม่เป็นนะครับตกควายก็ไม่เป็นไรนะฮะอืม แปดพัน บาทนะครับผม ถัดมาพิมพ์ขี้ตานะจี๊ดเนื้อเขียวปัดเลยนะครับผม น้องคนนี้นะฮะ พระบ้านๆเยอะมากนะบึงบ้านนะฮะเมื่อวัน อังคารที่ผ่านมานะอันนี้พิมพ์ขี้ตาห้าชาย หน้าใหม่ของวงการเลยนะดูจีวรฝั่งนี้เด้งเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ จีวรเด้งเลยนะเนี่ยจีวรเด้งเลยนะครับผมฝั่งนี้อาจจะไม่คมเท่านะก็เป็นสไตล์เราโบราณนะครับสไตล์เราโบราณนะฮะ นี่ฮะดูนะดู อย่าไม่ต้องดูก้นนะดูทั่วองค์ไปก่อนนะรอบองค์ไปก่อนนะครับ ดูรอบองค์ไปก่อนนะครับนี่ฮะ ตาห้าชายนี่ฮะนี่รอยรอยเนี้ยรอยประกบนะเนี่ย เนี่ยฮะรอยประกบนะครับเนี่ย ประกบนะครับเห็นเลยอันนี้ฝั่งนี้เห็นนูนชัดเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกับจะเก็บรายละเอียดดีนะครับผมแต่ก็มีเห็นนิดๆนะ เห็นนิดๆนะฮะแล้วแต่การเก็บรายละเอียดนะครับ นะฮะ ดูใต้ฐานนะครับปืกนี่โอ้โห นะ เอฟ ซี จุดจ่ายตังเลยนะจุดจ่ายตัง แบบอือหือนะเห็นแล้วอดไม่ได้เลยนะพลิกก้นขึ้นมานี่นะ พลิกก้นขึ้นมานี่แบบอือหือนะปึ๊กเลยนะครับเนี่ย ฮะต้องซื้อนะพระองค์นี้นะครับ เนี่ย หน้าตา จี๊ดเลยนะเนื้อเขียวมากนะครับ เอฟ ซี นะครับ องค์นี้นะการตีกันนี่นะต้องเอากัน สองล้านกว่านะ สองจุดห้า ล้านประมาณนี้นะ เอาเป็นว่าองค์นี้ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะครับขออนุญาตเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับองค์นี้นะ หนึ่งหมื่น บาทนะครับพิมพ์ขี้ตานะฮะ ถัดมาพิมพ์นิยมนะฮะโอ้โหนะ มีอย่างกระหลุดมาจากในหนังสือเลยนะพิมพ์นิยมหน้านี้นะฮะ องค์นี้นะมีตุ่มมีเนื้อเกินที่ซอกแขนด้วยนะ พิเศษตรงนี้นะครับ นะฮะ พิมพ์นิยม นะฮะอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยม เอ นะเนี่ยมีเหมือนกับตาพระอินทร์อยู่ด้วยนะตรงนี้นะฮะไม่มีมือรองก็ต้องตี ลงพิมพ์นิยม เอ นะครับตรงนี้นะนี่ นะฮะสุดจี๊ดจ๊าดทั้งองค์นะครับผม นี่ฮะสนงสนิมนะฮะเนื้อหา นะ เห็นแล้วต้องซื้อนะครับสำหรับพิมพ์นิยมองค์นี้นะครับ นี่นะฮะเหมือนหลุดมาจากหนังสือเลยนะครับผมใต้ฐานพลิกมาตืบนะโอ้โหนี่เป็นไงล่ะฮะ อือหือนะ ช่อนี้แบบเรียบไปเหมือนนูนนิดๆขึ้นมานั่นเองนะครับ เอฟ ซี เนี่ย ช่อเนี่ยสนงสนิมดูเก่าธรรมชาติมากๆนะครับ นี่นะฮะ จริงๆเกือบจะเรียบไปอยู่แล้วนะเนี่ย นะเกือบจะเรียบไปอยู่แล้วนะ นี่ พิมพ์นิยม เอ นะครับพิมพ์นิยม เอ นะ นะ องค์นี้ก็ขออนุญาตเปิดราคาที่ หนึ่งหมื่น บาทเช่นกันนะครับ เอฟ ซี นะดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยนะครับ ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบนะครับผมถ้าการันตีก็ต้องว่าที่สองล้านอัพนะพิมพ์นิยมเอวนี่นะครับผม เปิด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มาดู หลวงปู่ศุขนะครับโอ้โหเลี่ยมเก่าเลยนะ เลี่ยมเก่าเลยนะพิมพ์ประภามณฑลรัศมีนะฮะ นะฮะ เนื้อออกแดงนะออกสำริดแดงนะครับผมเนี่ย เลี่ยมแบบนี้นะฮะมาบ้านๆเลยนะครับแบบนี้นะจีนะครับ เลี่ยมมาบ้านๆเลยนะเนี่ย ให้ดูกันได้แค่นี้ไม่ได้แกะไม่ได้อะไรนะเนี่ยฮะ พระเขาใช้อยู่นะดูด้านข้างเห็นเลยนะ คือเลี่ยมใสเลยนะไม่ได้ปิดบังอะไรเลยนะครับเนี่ย รอยตะไบแต่งข้างนะละเอียดละเอียดอย่างนี้นะครับผมสไตล์หลวงปู่ศุขนะครับเนี่ยนี่ นะ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่นะ นี่ เอาราคาเลยนะครับ เอฟ ซี นะองค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ แปดพัน บาทแล้วกันนะครับ แปดพัน บาทนะครับองค์นี้นะ เปิดกันราคาเบาๆที่ แปดพัน บาทนะครับ นี่ฮะราคานี้ก็ ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบกันเลยนะครับ เอฟ ซี ไม่มีประกันกันนะครับ ถัดมานะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมอันนี้ก็ไม่แน่ใจพิมพ์อะไรไม่ A ก็ B ไม่ B ก็ C นะน่าจะ B อะไรขึ้นไปนะถ้า A เขาบอกจะต้องมีเนื้อเกินอะไรประมาณนี้นะ อันนี้น่าจะเป็น บี ซี อะไรเงี้ยโอ้โหแต่หลังเส้นหลังคอคมมากนะ เส้นหลังคอคมกิ๊บเลยนะครับผม เนี่ย ไม่ค่อยเจอนะแบบเส้นหลังคอแบบคมๆอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี นะ เนี่ย เส้นหลังคอคมรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะ พิมพ์ A นะแล้วเกล็ดกระดี่ทั้งองค์เลยนะเป็นจุดๆไม่ไม่ไม่นะเหมือนกับว่าพระเขาโดนเหงื่อมานะครับ เอฟ ซี นะ เนี่ยนะ เกล็ดกระดี่ทั้งองค์เลยนะเนี่ย นี่นะ นี่ นะครับจานนะ จานหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ย เกล็ดกระดี่มียันก้นใต้ฐานเลยนะครับผม นี่ นะ น่ารักคลาสสิกนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เมตตาคมเลยนะครับเมตตาคมนะฮะ เส้นคอคมนะ เอฟ ซี นะครับ หลวงพ่อเดิมนะเอาเท่าไหร่ดีนะครับผม ตัวชอบซื้อใช่จ่ายจบขออนุญาตเปิดที่ แปดพัน บาทนะครับ เอฟ ซี แปดพัน บาทนะครับอ่า นะฮะ ก็เนี่ยวันนี้ผมทำดึกไปหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ต้องรีบนะนะเดี๋ยวต้องเอาลูกนอนนะครับ <laughs> เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับผมฟิตนะฮะเพราะว่า เออก็รับปาก เอฟ ซี ไว้ว่าจะจะมีนะครับวันนี้ นะฮะก็เลยต้องเนี่ยฮะรีบทำกันดึกๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ทักทายเข้ามาได้วันนี้ก็มีแบบ พ่อเงิน พ่อเงินพ่อเดิมหลวงปู่ศุขนะโอ้โหยอดนิยมทั้งนั้นเลยนะก็พระขุนแผนนะครับ นะราคาก็ มี แปดพัน หนึ่งหมื่นอ่ามีแปดพันมีหนึ่งหมื่นนะครับผม ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ เอฟ ซี นะชอบใจราคาองค์ไหนสนใจแบบไหวเท่าไหร่คุยกันนะครับ เอฟ ซี นะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับหรือ add ไลน์ที่เบอร์นี้เลยก็ได้นะ add ไลน์ที่เบอร์นี้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะฮะหรือ add ไลน์ที่สแกน คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านครับผม สวัสดีครับ